Disney Treasure คือเรือสำราญลำใหม่ล่าสุดจาก Disney Cruise Line ที่กำลังเป็นกระแสในหมู่นักท่องเที่ยวทั่วโลก ด้วยการออกแบบที่ผสมผสานความหรูหราสมัยใหม่เข้ากับมนต์เสน่ห์แห่งโลกดิสนีย์ทำให้เรือลำนี้ไม่เพียงเป็นพาหนะสู่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นประสบการณ์ที่น่าหลงใหลตั้งแต่ก้าวแรกที่ขึ้นเรือ ขีดขีดขีด การออกแบบที่ได้แรงบันดาลใจจากการผจญภัย Disney Treasure ได้รับแรงบันดาลใจจากธีม การผจญภัย ทั้งภายนอกและภายในตกแต่งอย่างประณีตด้วยองค์ประกอบจากภาพยนตร์ชื่อดัง เช่นอลาดิน Jungle Cruise โมอาน่า และโคโค่ โดยมีโถงกลางเรือที่หรูหราในสไตล์อาหรับ พร้อมรูปปั้นทองคำของอลาดินและพรมวิเศษที่สื่อถึงการเริ่มต้นการเดินทางอันยิ่งใหญ่ ขีดขีดขีด ห้องพักสุดหรูสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ ผู้โดยสารสามารถเลือกห้องพักได้ตามความต้องการ ทั้งห้องวิวมหาสมุทรห้องพร้อมระเบียงส่วนตัวหรือห้องสวีทระดับพรีเมียม โดยแต่ละห้องมีการตกแต่งที่เต็มไปด้วยรายละเอียดธีมดิสนีย์ เช่นผ้าปูที่นอนลายการ์ตูนแสงไฟในรูปแบบดาวหรือภาพวาดจากหนังแอนิเมชันที่เป็นเอกลักษณ์ ขีดขีดขีด ความบันเทิงระดับ World Class บนเรือ Disney Treasure นำเสนอการแสดงสดสุดอลังการในโรงละครใหญ่ เช่น The Little Mermaid และ Beauty and the Beast พร้อมโชว์แบบ interactive ที่เด็กและผู้ใหญ่สามารถมีส่วนร่วมได้ นอกจากนี้ยังมีการฉายภาพยนตร์ดิสนีย์ล่าสุดกลางแจ้งบนดาดฟ้าเรือใต้แสงดาว และกิจกรรมมากมายที่ไม่เคยให้คุณรู้สึกเบื่อแม้แต่วินาทีเดียว ขีดขีดขีด โซนเด็กและครอบครัวที่เต็มไปด้วยเวทมนต์ พื้นที่สำหรับเด็กอย่าง Oceania Club ถูกออกแบบให้เหมือนหลุดเข้าไปในโลกดิสนีย์ เด็กๆสามารถเป็นฮีโร่ร่วมกับไอออนแมนใน Marvel Super Hero Academy หรือฝึกเวทมนต์กับเจไดใน Star Wars Cargo Bay ขณะที่วัยรุ่นจะได้สัมผัสพื้นที่ chill spot พร้อมเกมสุดไฮเทคและห้องคาราโอเกะ ขีดขีดขีด ร้านอาหารธีมดิสนีย์ที่น่าประทับใจ Disney Treasure ภูมิใจเสนอร้านอาหารธีมต่างๆ ที่มาพร้อมเมนูสุดสร้างสรรค์เช่น Plaza de Coco ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากแอนิเมชันโคโค่เสิร์ฟอาหารเม็กซิกันต้นตำรับพร้อมโชว์สุดอบอุ่น หรือ World of Marvel ที่คุณจะได้กินข้าวเคียงข้างเหล่าฮีโร่มาเวล ทั้งหมดนี้เสริมประสบการณ์มื้ออาหารให้กลายเป็นการแสดงที่น่าจดจำ ขีดขีดขีด สปาสระว่ายน้ำและโซนพักผ่อนสุดพิเศษ สำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อน Disney Treasure มีสปาหรูระดับพรีเมียมสระว่ายน้ำกลางแจ้งและพื้นที่สำหรับผู้ใหญ่โดยเฉพาะ เช่น Quiet Cove ซึ่งเป็นโซนเงียบสงบที่เหมาะสำหรับการจิบค็อกเทลขณะชมพระอาทิตย์ตก นอกจากนี้ยังมีคลับลับ The Haunted Mansion Parlor ที่ได้แรงบันดาลใจจากบ้านผีสิงอันเป็นเอกลักษณ์ของดิสนีย์ ขีดขีดขีด เส้นทางท่องเที่ยวที่น่าตื่นเต้น Disney Treasure จะเริ่มให้บริการในปลายปี 2024 โดยมีเส้นทางหลักในทะเลแคริบเบียน แวะจอดที่เกาะส่วนตัวของดิสนีย์อย่าง Castaway Cay และ Lookout Cay at Lighthouse Point ซึ่งเต็มไปด้วยกิจกรรมทางน้ำทิวทัศน์ธรรมชาติ และความปลอดภัยที่รองรับทุกครอบครัว ขีดขีดขีด ความปลอดภัยและเทคโนโลยีล้ำสมัย เรือลำนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทั้งระบบการจองผ่านแอประบบติดตามเด็กๆ และอุปกรณ์ช่วยชีวิตครบครันทำให้ผู้โดยสารมั่นใจในความปลอดภัยตลอดการเดินทาง พร้อมทีมงานของดิสนีย์ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี เพื่อให้บริการระดับ 5 ดาวในทุกสถานการณ์ ขีดขีดขีด Disney Treasure ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่คือความฝันที่เป็นจริง Disney Treasure ไม่ใช่เพียงเรือสำราญแต่คือสถานที่ที่เวทมนต์เกิดขึ้นจริง ทุกจุดบนเรือคือการเชื่อมต่อระหว่างโลกแห่งความฝันและความจริง หากคุณกำลังมองหาประสบการณ์ที่แตกต่าง เต็มไปด้วยความสนุกและแรงบันดาลใจ นี่คือจุดหมายที่คุณไม่ควรพลาด